มากรีดยางฝนก็ตกเปียกหมดเลยเพื่อนๆ กรีดได้แค่ครึ่งเดียว วิ่งเอาถังมารองไว้ แล้วก็มาหยอดใส่กระโปะไว้อย่างนี้เพื่อนๆ ถ้าเราหยอดไม่ทันเราก็เทใส่ถังใส่ถังแล้วก็มาหยอดใส่กระโปะไว้อย่างนี้เพื่อนๆ ถ้าเราจะหยอดในกระโปะเลยมันไม่ทัน ถ้าเราเทใส่ถังมันมีสิทธิ์ที่จะทัน เราก็มาหยอด มาหยอดเอา ไว้ในร่ม ได้แค่ไหนก็แค่นั้น วันนี้ได้แค่นี้แหละเพื่อนๆ ฝนตกเปียกหมดเลย เราเทใส่ถังใส่ถังมาหยอดเอาที่กระท่อม ได้แค่นี้แหละ ใครได้บ้างเนาะวันนี้เพื่อนๆ ไม่ใช่ไหลทิ้งหมดบ่ ทักทายแค่นี้ก่อนนะคะ คลิปหน้าเจอกันใหม่ ปังๆกันทุกท่านจ้า